ไหม มันไปนอนซะให้มันนอน ให้มันนอนหลับสบายเพราะมันหลับ มาตลอด เอาให้มันนอนซะตกลงอย่างนี้เราเรียกว่าวาจานะหยาบเพราะใจโกรธจำไว้นะลูกนะดูที่ใจ เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยเราพูดเนี่ยเหมือน ไม่ได้หยาบเลยพูดภาษาไพเราะมากนะลูกนะแต่นั้นคือหยาบเพราะโทสะเกิดเก็ตนะ แล้วเมื่อกี้ลูกสังเกตไหมว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องที่ว่าศักดิ์สิทธิ์ อะไรคือความศักดิ์สิทธิ์ บุญเป็นฤทธิ์ บุญญาฤทธิ์ปัญญาฤทธิ์ลูก เพราะฉะนั้นความศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่เราสร้างเหตุอะไรนั่นเองเหตุบุญขณะนี้ลูกสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะประคับประคองชีวิตลูกให้ก้าวต่อไปอย่างมั่นคงยายรู้นะว่ามีหลายคนเปิดโอกาสให้ตัวเองได้สร้างเหตุบุญอันยิ่งใหญ่แต่หลายคนกลับทำร้ายตัวเองนะคะฟังก็ ไม่สามารถฟังได้นะลูกสะกิดเพื่อนถ้าลูกอยากเห็นเขาได้ดี แต่ ลูกเวลาเราอยู่ใกล้คนไม่ฉลาดเนี่ยลูกคิดว่าปลอดภัยไหม ไม่ปลอดภัยเลย เวลาเราอยู่ใกล้คนไม่ฉลาดเนี่ยมันไม่ปลอดภัยเพราะเขาเตือนเราถูกหรือผิด เขาไม่สามารถเตือนเราได้เลยนะลูกนะ เวลาเราอยู่ใกล้คนไม่ฉลาด เขาไม่สามารถจะดูแลเราได้แต่ถ้าเราอยู่